สวัสดีค่ะ หมอโอ๋รีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอ๋รีวิวนิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งตัวมอม ค่ะ ก็เป็นนิทานส่งเสริมสุขนิสัยนะคะ มีทั้งไทยทั้งอังกฤษเลยนะ ค่ะ เรื่องโดยมนฤดีทองกลอย ภาพโดยนพดลกำจรไพศาล คำภาษาอังกฤษโดยจุลาบินอับดุลล่านะคะ ค่ะ ของสำนักพิมพ์ Happy Kids นะคะ ก็กุ๋งกิ๋งก็เป็นเด็กผู้หญิงนะ หมอโอชอบมันเป็นกลอนแหละนะค่ะ ก็เวลาเราอ่านกลอนนี่ก็สนุกดีนะ บางทีนี่อ่านไปอ่านมานี่ท่องจำได้เลย กุ๋งกิ๋งหนูน้อยหน้ามนชอบเล่นซุกซนสนุกเฮฮา กุ๋งกิ๋งแคล่วคล่องว่องไวหน้าตาสดใสยิ้มแย้มเริงร่า นะ หมอโอว่าคนแต่งเขาเก่งนี่นะเขาสามารถที่จะ เขียนออกมาเป็นกลอนได้ แล้วก็เนี่ยสรุปนะ ก็กุ๋งกิ๋งไปเล่นอะเล่นซนเลย แล้วก็ ไม่ได้อาบน้ำเนาะ <laughs> ไม่ได้อาบน้ำหลับไปพอตอนเช้ามาก็ต้องแบบไปอาบน้ำไงเช้ามาก็อาบน้ำไม่ทันใช่ไปโรงเรียนคนอื่นก็เหม็นไงนะ แล้วก็คันด้วยนะแม่ก็มาถามอ้าวเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงก็บอกอ๋อนี่นะเพราะเธอไม่ได้อาบน้ำไงนะเธอควรจะอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็สอนแต่ว่าพอมันเป็นคำกลอนมันก็เลยฟังดูดีมากเลยนะคะ ก็บางเรื่องนะถ้าเราไปบอกลูกอาบน้ำเธอจะต้องอาบน้ำอย่างนี้ลูกไม่ทำนะไม่ทำแล้วทำไงอ่ะ หมอว่าเราก็อ่านนิทานให้ฟังเด็กเขาก็จะเรียนรู้โดยที่เราไม่ต้องบอกนะ หมายถึงนิทานเป็นตัวบอกนะเวลาเราอ่านนิทานเด็กๆจะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นตัวเอกในนิทานนะ แต่ว่าก็ถ้าเนี่ยใครลูกใครนะเป็นผู้หญิงก็ซื้อกุ๋งกิ๋งถ้าลูกใครเป็นผู้ชาย ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ค่ะพอดีตอนนั้นก็บังเอิญเดินผ่านร้านหนังสือแล้วก็เอาเรื่องนี้ดีกว่าก็เลยซื้อมาเนาะ ค่ะ อันนี้มันดีมีภาษาอังกฤษว่ะ ค่ะมนฤดีทองกลอยเดี๋ยวเขาอ่านประวัติของคนแต่งนิดนึงนะ เกิดวันที่ 27 ธันวาคมจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสายน้ำผึ้งปริญญาตรีสาขาวรรณกรรมสำหรับเด็กคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปริญญาโทสาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชพี่ฟางเป็นผู้สร้างสรรค์นิทานชุดกุ๋งกิ๋งซึ่งเป็นที่รู้จักและชื่นชอบของเด็กๆทั่วประเทศ หมอโอว่ากุ๋งกิ๋งนี่ก็หน้าเหมือนเขาเลยนะเนี่ย ผู้เขียนภาพนพดลกำจรไพศาลจบชั้นมัธยมจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลปริญญาตรีจากคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรสนใจด้านศิลปะและชอบเขียนการ์ตูนครั้งแรกตั้งแต่ ชอบเขียนการ์ตูนตั้งแต่ยังเป็นเด็กเริ่มจากวาดภาพเล่นเป็นการ์ตูนฮีโร่ในดวงใจวัยเยาว์ จนมีผลงานในนิตยสารต่างๆตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมปัจจุบันทำงานเป็นนักวาดภาพประกอบอิสระและมุ่งมั่นเขียน ภาพประกอบนิทานสำหรับเด็กต่อไปทั้งยังเป็นคุณพ่อใจดีของลูกชายและลูกสาวที่น่ารัก ค่ะ ส่วนคนแปลนะคะคำภาษาอังกฤษจุฬาบินอับดุลลาจบชั้นมัธยมจากโรงเรียนมุสลิมวิทยาภูเก็ตและภูเก็ตวิทยาลัย ปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ โทภาษาฝรั่งเศส มหาวิทยาลัยศิลปากร ปริญญาโทด้านการจัดการงานบริการและท่องเที่ยวจาก University of Angers ประเทศฝรั่งเศส ปัจจุบันทำงานสถาบันภูเก็ตภาษาอะคาเดมี่ ภูเก็ต Language Academy เวลาอ่านพวกประวัติของคนที่เขียนอะไรอย่างเงี้ยหมอโอว่ามันก็ดีนะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันมีวิชาแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่ใช่แค่ความรู้ของพ่อแม่นะ มันก็เปิดโลกอะว่าเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนแบบนี้แล้วก็มาทำงานทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นแรงบันดาลใจนะหมอโอว่าคือซื้อมาแล้วก็อ่านให้มันครบทุกหน้าเลยนะ จะได้คุ้มๆนะ แล้วก็อ่านหลายๆรอบเด็กๆของเราก็จะได้จดจำตัวนิทานได้นะค่ะ รวมทั้งเรื่องราวที่ดีๆด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าอยากมาหาหมอโอก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะ แถวเนี้ย ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ